วันนี้ครับทำเกี๊ยวน้ำครับบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำเกี๊ยวน้ำครับนี่ครับหมูแดงครับผมเตรียมไว้แล้ว ส่วนประกอบก็คือปรุงแบบง่ายๆครับแล้วก็ใส่เนี่ยสีแดงลงไปเฉยๆนะครับไม่ยากก็ซอสปรุงรสอะไรพวกนี้ครับใส่ไป ลองดูแล้วก็นี่ผมทำ ไอ้ต้มมะระไว้ซดน้ำครับต่างหากเวลาเรากินบะหมี่แห้งครับเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวผมจะไป ย่างหมูย่างครับหมูแดงครับ ไปครับคือเราทำกินเองง่ายๆที่บ้านเรานะครับไม่ได้ทำขายเราก็ ลองผิดลองถูก ทำเท่าที่ว่ามันจะเป็นไปได้ครับ นี่ผมหมักไว้แต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย หมูแดง แต่ไม่ได้อบน้ำผึ้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เตาย่างแบบอย่างนั้นนะที่ต้องแช่น้ำผึ้งอะไรได้นี่ ผมจี่ไปอย่างนี้เลย ใช้จี่เอาครับ ราดน้ำลงไปครับนี่แล้วก็ให้เดี๋ยวก็ให้มันสุก ให้น้ำมันซึมไปเลยครับ มันต้องสุกสินะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับแป๊บหนึ่ง ขอกลับดูสักทีครับ ได้เรื่องครับ โอ๊ยโอ้โห ไอ้ที่คีบไม่ค่อยดี เดี๋ยวกลับได้สักพักหนึ่งครับ กลับด้านและย่างอีกสักพักหนึ่งครับแหมลิ้นพัน ระหว่างรอหมูแดงสุกนะครับผมก็นี่ครับ น้ำซุปครับน้ำซุป อันนี้ผมใช้ นี่เลย ซี่โครงไก่ไม่มีครับเล่นนี่เลยครับน่องติดสะโพกซะเลย น้ำซุปไว้สำหรับเกี๊ยวน้ำไว้สำหรับบะหมี่น้ำอย่างเงี้ยครับเอาละครับผมว่าหมูแดงของผมน่าจะ ได้เรื่องแล้วครับ น่าจะสุกข้างในหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมเอาไว้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลวกผักกวางตุ้งก่อนนะครับ ลวกเตรียมไว้เลย เวลาให้เราก็หยิบใส่เฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นเลยครับจะได้กรอบๆหน่อย อย่าให้เละมาก และตอนนี้นะครับทุกอย่างก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ ประกอบร่างแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมา ลวก บะหมี่ น้ำซุปพร้อม ไปครับ ประกอบร่างได้ ก่อนอื่นขอลวกเกี๊ยวก่อนครับ และตอนนี้ก็ลอยแล้วครับก็คือเกี๊ยวสุกแล้วครับตักขึ้นได้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบะหมี่แห้ง หมูแดง แล้วก็ มีน้ำซุปครับ น้ำซุปร้อนๆนะครับ ควันฉุยนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบนะครับ จะใครใคร่กินน้ำก็กินได้นะครับใครใคร่กินแห้งก็ได้นะครับเรียบร้อยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บะหมี่แห้งเกี๊ยวน้ำสวัสดีครับ